สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม <coughs> เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาเอาทุเรียนออก หมายถึงว่าเอาดอกทุเรียนออกนะครับ เพราะว่าถ้าติดกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย คือยังไงก็ ถึงติดลูกก็ไม่ได้ผล เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้กิ่งเขาหักนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเด็ดออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ดูดิ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เด็ดออกไปเลย เพราะว่าเอาไว้เขาก็ไม่ติดลูกแน่นอน ถึงติดลูกก็ไม่ได้ เอาไว้ให้เขาไปเลี้ยงตัวอื่นดีกว่านะครับ เอาออกเลยนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเป็นดอกเยอะเลยนะครับ เนี่ยเอาออกเลยนะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ไม่เอาไว้นะครับ เอาออกเลยนะครับ ดูสิ สวยๆนะครับ เพราะยังไงเขาก็ไม่ติด เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมยังยังหวั่นๆอยู่นะ ยังหวั่นๆอยู่นะ เขาติดลูกแล้วเนี่ย แต่ตรงโคนๆเนี่ยยังพอทุเลาได้ พอจะเอากิ่งอะไรพ-พยุงได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไงผมก็ต้องเอาออกแหละ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังติดเยอะเลยนะครับ ทุก ทุกคน กำลังออกเยอะนะครับ นี่อย่างเงี้ยผมจะเอาออกเลยนะ คือผมไม่เอาไว้แล้ว เนี่ย ผมเอาออกเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ทุกคน เอาออกเลยครับ เอาออกเลย เนี่ย เอาออกเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เดี๋ยวไว้ให้เขาไปออก ออกตามเนี่ย อย่างนี้ก็กำลังออก โอเค ถ้าอย่างนี้เอาไว้นะครับ ถ้าอย่างนี้เอาไว้เนี่ย เห็นไหม ออกเยอะเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เอาไว้ เนี่ย เนี่ย อย่างนี้เอาไว้นะครับ เพราะยังไงก็ ก็ติดดอก แต่ว่าจะติดลูกหรือเปล่านั้น เราก็รอลุ้นอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมครับ เล็กๆอย่างนี้เอาออกเลยเนี่ย เนี่ย เล็กๆอย่างนี้เอาออกเลย เดี๋ยวต้นข้างล่างผมก็ต้องไปเอาออกนะครับ อย่างนี้เอาออกเลยนะครับ เอาออกเลยนะ สวยมากทุกคนดูดิ สวยครับสวย สวยมากเลยนะครับ แต่เอาออกเลยนะ ไม่ต้องเอาเก็บไว้ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เนี่ยมันกิ่งเป็นแต่กิ่งเล็กๆ ดูสิครับเนี่ย มาเต็มเลยมาทั่วเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาออกเลยนะ เนี่ย เต็มเลยครับ เสียดายแต่ก็ต้อง ต้องเอาออกนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาออกอีกเยอะเลยนะครับผม อันนี้ทำแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติคือผมไม่ได้เร่ง ไม่ได้เร่ง ไม่ได้บังคับเขาให้ออกนะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะออกเอง เนี่ยครับ รู้สึก เขากำลังจะออก เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาไว้นะครับ เอาไว้ เนี่ย อย่างเงี้ยเอาไว้นะครับ เนี่ย ถ้าออกแบบเนี้ยออก ออกตามกิ่งใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ เพราะว่าถ้าเขาติดลูกแล้วเขาจะได้ได้รับน้ำหนักได้นะครับ แต่ถ้ากิ่งเล็กๆเนี่ยเอาออกให้หมด นะครับ กิ่งเล็กๆก็ออกให้หมด เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องข้างบนเนี่ยผมต้องขึ้น เดี๋ยวผมต้องขึ้นแต่งแล้ว เนี่ยถ้าเป็นท้องกิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวโอ้โหออกเต็มเลยครับทุกคน อาทิตย์ที่แล้วยังยังไม่มีนะ พอมาอาทิตย์นี้เขาได้น้ำแล้วก็ ได้น้ำรดน้ำเขาเขาได้ความชุ่มชื้นเขาได้ กินอาหารออกเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ากิ่งอย่างเงี้ยกิ่งอย่างนี้ยังพอได้นะสมมติเขาติดลูกก็ คงเอาไว้แค่ลูกเดียวนะครับ ไม่เอาไว้นะครับ แล้วกิ่งอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยผมต้องเอาออก เนี่ยไม่ต้องให้เขาเกิดนะครับ เนี่ยครับ บี้ออกไปเลยไม่ต้องให้เขาเกิด ปีนี้ติดเยอะครับปีนี้ติดเยอะไม่ได้ทำสารไม่ได้ทำอะไรนะครับปล่อยแบบ ปล่อยแบบธรรมชาติเลย นะครับ ผมไม่เคยทำสารหรอกแต่ก็คือให้น้ำ ให้น้ำให้อะไรเขาเต็มที่ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยกำลังเป็นตาดอกนะครับทุกคน เนี่ย เอาออกเลย เอาออกบี้ออกเลยนะครับคือ อ่ากิ่งไหนที่อยู่ต่ำๆที่ไม่สูงก็เอาออกได้เลยนะครับแต่ที่สูงๆก็ เดี๋ยวค่อยใช้บันได ปิดออกนะไม่ต้องให้เขาติดหรอกครับเพราะว่า ให้เขาให้เขาเอาตัวนี้ไปเลี้ยงพวกนี้ดีกว่าเนี่ย เอามาเลี้ยงพวกนี้ ให้น้ำเลี้ยงเขามาเลี้ยงพวกนี้ดีกว่าเขาจะได้ออกดอกสมบูรณ์และก็เต็มที่นะครับ บิดทิ้งเลย เนี่ยครับ บิดทิ้งเลย ไม่ต้องเอาไว้ นะครับเนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวผมต้องใช้บันได ดูสิครับ ผมต้องใช้บันไดมา ปิดมันเนาะ ดอกมันกำลังสวยๆครับทุกคน เขากำลังออกดอกเต็มที่นะ เนี่ยครับสวยมากเนี่ยดอกเนี้ยเขาเรียกเป็น เป็นอ่าอะไร มะเขือพวงนะครับ เขาเรียกแบบมะเขือพวง เนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาบานน่ะคือถ้าเกิดเราให้เขาเอาไว้น่ะ มันจะ น้ำเลี้ยงจะไปเลี้ยงไม่พอจะแย่งน้ำเลี้ยงกันเปล่าๆสุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราปิดทิ้งเลย ไม่ต้องไปเสียดายเห็นไหมครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจได้ด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับทุเรียนเนาะอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะต้น ต้นข้างล่างก็กำลังจะติดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ปีนี้รู้สึกจะ ไม่ได้ทำสารไม่ได้ทำอะไรก็ติดอยู่ประมาณสามต้นสี่ต้นเดี๋ยว รอลุ้นอีกทีนึงนะครับเพราะช่วงนี้เป็น ช่วงที่ทุเรียนกำลังจะออกดอกนะครับแต่ต้นไหนที่เขา ค่อนข้างสมบูรณ์เขาก็ จะออกเลยนะครับแต่ต้นไหนที่ อ่า อันนี้ก็จะทยอยกันออกไปนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมต้องมาตัดแต่งกิ่งใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าพุ่น มันเป็นหลายครับมันออกหลายปีที่แล้วก็ออกแต่ว่าปีที่แล้วออกไม่เยอะแบบนี้นะแล้วทีนี้จังหวะที่ฝนตกลงมาก็ลูกแบบนี้ก็คือร่วงหมดเลยนะครับ ลูกซ้ำนี่ร่วงหมดเลยพี่น้องซ้ำกำปั้นก็ร่วงเพราะผมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรอะเนาะ เออมันก็เลยร่วงไม่ได้ฉีดขั้วเหนียวไม่ได้ฉีดอะไรเลยคือผมปล่อยตามธรรมชาติเนาะ โอเคเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ